สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง อาร์ ดี on Tour นะครับเราอยู่ที่เมืองอักราครับเพื่อนๆครับว่ากันว่าตอนนี้อักรากำลังคึกคักเพราะว่าเขาเริ่มเทศกาลท่องเที่ยวกันเพื่อนๆครับก็เป็นช่วง เดือนของเดือนการท่องเที่ยวของอินเดียนะก็จะช่วง เดือนปลายกันยายนเป็นต้นไปครับก็จะเป็นเทศกาล เขาเรียกว่าเป็นฤดูฤดูการท่องเที่ยวของอินเดียเลยครับก็ ตอนนี้ที่เมืองอักราก็ กำลัง เตรียมงานเตรียมการที่จะจัดงานการท่องเที่ยวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ก็ วันนี้นะฮะเป็นวันที่เขาจะเริ่มต้นการท่องเที่ยวที่เมืองอักราครับเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยฮะก็กำลังเริ่มเนี่ยฮะเริ่มแบบจัด เขาเรียกอะไรติดไฟติดอะไรติดป้ายอะไรเรียบร้อยแล้วครับนะฮะที่เมืองอักราเดี๋ยวผมจะพาสำรวจเมืองอักรานะครับเพื่อนๆนะ จริงๆอักราก็เป็นเมืองสุดฮิตของนักท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง เนี่ยฮะก็ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขาย โอ้นี่ร้านส้มน่ากินครับเพื่อนๆนะเนี่ยน่ากิน นะฮะเนี่ยครับอักราแยกตรงนี้ก็จะจอแจด้วยรถสารพัดรถไม่ว่าจะเป็นรถ อ่าตุ๊กตุ๊กริกชอรถสามล้ออะไรต่างๆฮะเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกดิสอ่าซาโมซ่าเหรอ
Yes, yes.
อ๋อนี่ซาโม
Ten rupees.
อ่าซาโมซ่า ten rupee ใช่ไหมอันนี้คือ อันนี้คือ sorry name
As a bread pakoda.
อ่ะ
Bread, bread.
bread อ๋อ bread pakora อันนี้เขาเรียกคาโจรี
Yes.
ถูกไหมเนี่ยฮะเพื่อนๆฮะ ก็ผมจะรู้จักเฉพาะไอ้ตรงนี้คือเขาเรียกคาโจรีคาโจรีนี่ก็อร่อยนะอันนี้เหมือนกะหรี่ปั๊บ
And sweet samosa.
อ่ะ
Sweet samosa, sweet.
ซามโมซา
Sweets.
sweet okay uh, how much for this one
One fifteen rupees.
fifteen
Fifteen.
fifteen rupee and how much
Ten rupees.
ten rupee โอ้นี่ฮะเพื่อนๆครับ อ่า คาโจรีอ่าสิบโรปีอันนี้อันนี้สิบห้าสิบห้ารูปีโอเคน่าสนใจน่าสนใจอ่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเดี๋ยวเราจะกลับมาชิมอ่าอ่าเดี๋ยวเราจะกลับมาชิมเราไปเดินเก็บภาพเก็บบรรยากาศก่อนนะครับเพื่อนครับ I be back.
Okay.
I just walk around here.
Okay, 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 okay.
Okay okay see you. Bye bye. อ่านะฮะ ก็แยกนี้อ่า sorry อ่า what the name of uh, this this chowk what the name?
Uh, what is the Baluganj crossing? Baluganj crossing.
ปาลูวัน
Crossing.
crossing อ่าเป็นแยกปาลูวัน
Yeah.
ปาลูวัน
Balu. Yeah.
<laughs> thank you <laughs> เป็นแยกตรงนี้จะเป็นแยกปาลูวันครับเพื่อนๆฮะนี่ฮะแยกแยกปาลูวัน ตรงเนี้ย ก็อย่างอย่างที่ผมบอกเมื่อสักพักเนี่ยเขาอ่าอักรากำลังจัดงานอ่าเทศกาลท่องเที่ยว tourism เป็นฤดูการท่องเที่ยวเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอ่ากันยานะฮะเทศกาลท่องเที่ยวของอักราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเพื่อนๆฮะ เนี่ยฮะเป็นแยกอ่าปาลูวันปาลูวัน cross road แยกนี้ครับเมื่อกี้ถามพี่บังคนนั้น ตรงนี้ก็จะจอแจไปด้วยรถยนต์ตรงนี้ฮะเราจะเดินลงไปด้านล่างนิดนึง อ่าเนี่ยฮะเป็นแยก อ่าปาลูวันฮะที่บอกปาลูวัน อ่าปาลูวันอ่า อ่า cross road ตรงนี้เนี่ยฮะ อ่าเนี่ยก็ร้านซ่อมร้านอะไรต่างๆครับเพื่อนๆฮะก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าถ้าเรามาอินเดียเราจะได้ยินเสียงแตรเยอะมากอันดับแรกคือแตรคุณต้องดีแล้วก็อันดับสองคือเบรกคุณต้องดี นะถ้าขาดสองสิ่งนี้แล้วก็เขา ชีวิตเขาอยู่ไม่ได้ครับคนอินเดียครับเขาอยู่กับ เสียงแตรรถยนต์แล้วก็เขาก็จะอยู่กับ การขับรถยนต์ที่แบบว่า ไม่มีระเบียบครับใครอยากจะแซงซ้ายแซงขวาใครอยากจะปาดหน้าปาดหลังเขาเขาเขาขับแบบสไตล์อินเดียครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะก็จะระหว่างที่ถ่ายทำก็จะมีคนโบกไม้โบกมือให้ไปเรื่อยๆฮะเนี่ยฮะ ก็เป็นช่วงที่แบบว่า วันนี้ก็น่าจะคึกคักเพราะว่าเขาจะเริ่มเทศกาลท่องเที่ยวกับเพื่อนๆนะ ที่เมืองอักราเนี่ยฮะ อักราก็คือเมืองอ่าที่มีมรดกโลกอย่างทัชมาฮาลครับเพื่อนๆนะ เนี่ยฮะร้านตรงนี้ฮะ โอเคก็ให้เห็นบรรยากาศ อ่า อ่าที่เมืองอักรานะฮะอักราก็จะเป็นเมืองเล็ก นะฮะเมืองเล็กๆก็เขาแต่ว่าเขามีชื่อเสียงระดับโลกครับชื่อเสียงของอักรา เพราะว่าเขามีทัชมาฮาลทัชมาฮาลนี่สามารถดึงดูดผู้คนทั่วโลกครับเพื่อนๆนะ โอเคครับเราจะเดินย้อนกลับไปที่ร้านที่เราจะไปชิมซาโมซ่าแล้วก็เราจะไปชิมอาหารที่เราสั่งไว้เมื่อสักพักเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ฮัลโหลกาย ฮัลโหล
Hello, welcome back.
<laughs> ฮัลโหล
Kalini Bangla को चैनल को देखिए,
อ่า
हमारा एक चैनल है सलीनी बांग्ला।
อ่า อ่าโอเคโอเค อ่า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  don't don't see don't see uh, don't see on YouTube.
कौन का?
Tika Tika mean <laughs> no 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 Hindi no Hindi.
อ่าเอาละครับก็จะประมาณนี้ฮะก็ ก็จะมีอ่าคนอินเดียเขาเข้ามาทักทายพูดคุยด้วย นะครับ ก็เนี่ยฮะก็ ก็เขาจะเริ่มเทศกาลท่องเที่ยวของ Agra ฮะจะเริ่มท่องเที่ยวแล้วเพราะว่าเป็นอ่าเริ่มต้นฤดูกาลท่องเที่ยว จากนี้ไป Agra ก็คงจะคึกคืนด้วยนักท่องเที่ยวกับเพื่อนๆนะแล้วก็ยาวไปถึง อ่าฤดูฤดูการท่องเที่ยวของอินเดียก็คือจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายาวไปจนถึงเดือนกุมภาปีหน้าเลยครับ เนี่ยฮะ ดูครับเสียงแตรครับเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่อินเดียแล้วก็ ถ้า เบรกไม่ดีเบรกเสียหรือว่า หามีคนน้องก็ทักทายอีกละเนี่ยฮะเสียงแตรฮะเสียงแตรกระหน่ำ summer sale รถก็ติด ไม่รู้จะไปไหน <laughs> อ้าวมีเด็กมีเด็กจะเข้ามาคุยด้วย Hello guy nice to see you อ่า nice to see you <laughs> อ่ามีเมื่อกี้มีเด็กมีเด็กมีเด็กวิ่งตามมา อ่าโอเคโอเค เราคงต้องไปฮะเนี่ยฮะเราต้องกล้าข้ามถนนครับเพื่อนๆฮะ sorry เนี่ยฮะ เราจะข้ามถนนไปที่ร้านเนี่ยฮะด้านหน้าเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเป็น เสียงเนี่ยเสียงเริ่มมาเริ่มเสียงดังแล้วครับเนี่ยฮัลโหล เสียงเริ่มดังเพราะว่าเขามีงานเขาจัดงานครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ อ่าโอเค โอเคครับเราจะมาเราจะมาชิมเราจะมาชิมร้านโซโมซ่าตรงนี้ฮะร้านน่ะคาโจรี โอเค นี่ครับเพื่อนๆฮะ เราจะมาชิมร้านตรงนี้ครับร้านอ่าซาโมซ่านะ
Nice samosa.
เนี่ยนี่นี่ซาโมซ่าฮะนี่ซาโมซ่ากันเพื่อนอ่าคาโจรี
The kachori
คาโจรี and this
and sweet samosa.
sweet
Samosa.
sweet samosa โอเค โอเคครับเราจะลองเข้าไปชิมดูร้านข้างในนะครับว่ามีอะไรที่แบบจะ อร่อยขนาดไหนยังไงก็ลองลองติดตามดูนะครับ
बेटा पकौड़े।